ตีตี้
โตโต้
สามพี่น้องไดโนเสาร์ชวนพวกเราผจญภัย ตาตาอ่อนหวานสดใสมีจิตใจที่อ่อนโยน พี่ติตี้ฉลาดรอบรู้แก้ปัญหาด้วยสมอง พี่โตโต้นั้นชอบลอง สิ่งใหม่ๆที่ท้าทาย ตาตา ตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนกลัวผี
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกนะ
ทำงานศิลปะส่งครูเหรอเจน
ไม่ได้ส่งครูแต่จะเอาไปติดบอร์ดงานสัปดาห์ศิลปะนะ
สวยจังเลยเจน ถ้ามีการประกวด ภาพของเจนต้องได้ลุ้นรางวัลแน่ๆ
เข้าใจนะตาต้าเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราไปทำขนมกัน
เอาสิ ฉันชอบทำขนม
เจมวาดรูปอะไรน่ะ
รูปผีนะสิ รับรองว่าถ้าเอาไปติดบอร์ด ทุกคนจะต้องตะลึงแน่
รูปแบบนี้อาจจะมีคนกลัวนะเจมส์
วาดรูปอะไรนะเจมส์รูปผีเหรอ
ใช่ อย่าบอกนะว่าพี่เจนดูแล้วกลัว
พี่ว่าถ้าจะเอาไปติดบอร์ดก็ควรเป็นภาพที่น่าดูวาดอะไรสวยๆดีกว่านะเจมส์
วาดใหม่ก็ได้ ส่วนรูปนี้ฉันจะเอาไปติดห้องนอน
เจมส์คืนนี้ฉันขอมานอนด้วยนะฉันขอพ่อกับแม่แล้ว
ทำไมจู่ๆถึงอยากมานอนกับฉันล่ะ
พี่สาวฉันน่ะสิชอบเปิดหนังผีน่ากลัวจะตายขอนอนคืนหนึ่งนะ
ก็ได้ งั้นคืนนี้มาเล่นเกมกัน
เว้อรูปอะไรนะเจมส์
รูปการ์ตูนผีน่ะ น่ารักไหมล่ะ
ไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลยแกะออกเถอะเจมส์
กว่าจะวาดเสร็จใช้เวลาตั้งนาน คิวไม่ชอบก็อย่าไปดูสิ มาเล่นเกมกันมา
เจมส์ฉันเห็นภาพที่นายติดไว้แล้วนอนไม่หลับนะ
นายก็อย่าไปดูสิ นอนต่อเร็ว
เจมส์ฉันนึกถึงหนังผีที่พี่สาวฉันดูแล้วนอนไม่หลับนะ
นายก็อย่าไปนึกถึงสิ ไปนึกถึงขนมหรือของเล่นอะไรก็ได้ นอนซะคิว
งั้นฉันไปนอนกับตีตี้โตโต้ดีกว่า ขอนอนด้วยนะตีตี้โตโต้
ไม่นอนกับเจมส์แล้วเหรอ
ไม่แล้วเจไม่ยอมแกะรูปการ์ตูนผีนั่นฉันกลัวเลยนอนไม่หลับ
งั้นก็มานอนเร็ว นอนดึกไม่ดีรู้ไหม
ไม่ดียังไงหรอ
นอนดึกตาจะคล้ำเหมือนหมีแพนด้านะสิ
นอนนอนพรุ่งนี้เช้าค่อยคุย
เว้ยฉันรู้สึกว่ามีเงาอะไรไม่รู้เดินผ่านไป
ไม่เห็นมีอะไรนี่
นั่นมีจริงๆพวกนายไม่เห็นหรอ
ฉันว่าคิวกลัวผีก็เลยสร้างภาพในหัวขึ้นมา
ฉันไม่ได้สร้างภาพฉันเห็นจริงๆ นั่นไงพลุพลุโผล่โผล่อยู่นั่น
แฮ่คิวจะนอนแล้วเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า
เห็นไหมผีมีจริงๆแล้วก็พูดได้ด้วย
อ๋อ เดี๋ยวฉันพิสูจน์ให้ว่าเป็นผีจริงหรือเปล่า
อ้าวเจมส์หรอกเหรอนี่นายแต่งเป็นผีมาหลอกฉันทำไมเนี่ย
คิวเห็นไหมว่าไม่ใช่ผี
เห็นแล้วฉันโกรธแล้วนะเจมส์ฉันจะไม่เล่นกับนายไปอีก7 วัน
ฉันขอโทษ ก็นายกลัวผีจนฉันนอนไม่ได้ ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีก กลับไปนอนที่ห้องฉันนะคิว
ฉันจะไปถ้านายแกะรูปการ์ตูนผีนั่นออก
ได้เลย เดี๋ยวฉันไปแกะให้เลย
น้องๆต้องเข้านอนแต่หัวค่ำไม่ควรนอนดึกนะครับ